ส่วนที่หกก็คือหลัง หลังพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ กุ เก่าองค์นี้นะครับถือว่าสวยงามสมบูรณ์แบบมาก ปกติเนี่ยพระบางขุนพรหมหลังจะไม่สวยงามสะอาดสะอ้านเรียบร้อยขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นกุใหม่ก็จะต้องเกลอะเกลอะกลั่งนะครับด้วยคราบกุต่างๆ แต่ถ้ากุเก่านะครับเนื่องจากว่าออกมาก่อนด้วย กรรมวิธีต่างๆแล้วก็เป็นพระที่อยู่ด้านบนองค์นี้จึงเป็น หลังที่สวยงามมากเหมือนวัดระฆังไม่แตกต่างเลยนะครับและพระองค์นี้ก็เป็นพระที่ถอดแม่พิมพ์มาจากวัดระฆังด้วยนะครับขยายนิดนึงนะพี่น้องให้พี่น้องเห็น นี่ครับ จะมีความงดงามเห็นไหมครับมีลักษณะของการปาดนะครับที่เหมือนวัดระฆังเลยนะครับมีการแอ่นเล็กน้อยมีร่องรูต่างๆมีการหดการเหี่ยวมีลักษณะของการยุบการย่นที่สวยงามมากนะครับแต่ว่าว่าบางขุนพรหมนะครับข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะเห็นบ่อยๆก็คือการปริการแยกเนี่ยจะน้อย การปริการแยกจะน้อยเป็นเพราะพระเนี่ยอยู่ในกรุนะครับพระโดนความร้อนความเย็นบางครั้งก็โดนน้ำโดนอะไรโดนมันทำให้เนื้อพระเนี่ยมันแน่นขึ้นนะครับแล้วก็การเซตการหดตัวต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการผสมนะครับตอนที่ โขลกตำด้วยนะครับ แต่เนื้อบางขุนพรหมเนี่ยเป็นเนื้อที่ต้องละเอียดเนียนแน่นกว่าบางวัดระฆังเล็กน้อยคือเนื้อจะเหลวกว่านะพี่น้องครับเรามาดูกล้องลงกล้องดู ทำมือนิ่งๆนะอันนั้นนะนี่ครับ เห็นไหมความสวยงาม คราบกรุบางเบาเล็กน้อยโอ้โหตรงนี้นะพี่น้องนะ อลังการจริงๆนะครับไม่อยากจะย้ายที่เลยนะพี่น้องเห็นไหม ส่องแล้วละลายหัวใจไหมองค์นี้ ละลายหัวใจไหม นี่ครับ นี่ถ้าส่องกับแสงธรรมชาติพี่น้องว่าจะละลายหัวใจไหม นี่ครับโอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่ครับโอ้โห นางฟ้าเลยเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ประกวดนางงามก็ นางฟ้าไหมเนี่ยนี่ครับ นี่พี่น้องละลายหัวใจไหมครับ นี่ครับคราบกรุไม่หนามากนะพี่น้องครับเห็นไหม สวยงามเหลือเกินนะพี่น้องครับสวยงามมากเลย นี่ครับสวยงามมากๆนี่ครับ โอ้โหสุดๆเนาะพี่น้องครับ นี่คือหลังที่ถือว่า สมบูรณ์แบบก็ว่าได้นะครับ